สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูบนสูตรสุดท้าย พรุ่งนี้แปลล่าง อี พี ที่หกครบ หกคลิปแล้ว ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย หก บนจับคู่กันประจำวันที่หนึ่ง ทับ สองทับ หก เก้า ย้อนดูที่เจ็ด ห้าสอง หมื่น บวกเก้า โอ้ โค้งเลยได้ จะเอาตัวนี้ละแสน บวกน้อยบวกสาม สิบสามครั้ง สิบล่างสามครั้ง บวกสี่คงที่ ก็คือหกบวกเก้า เจ็ดบวกห้าบวกสาม เก้าสามเป็นเจ็ด ห้าสามสิบห้า บวกสี่เท่ากับ หกเจ็ดแปด แปดบวกเก้าได้เจ็ดแปด สิบ ได้ห้า ศูนย์ เก้าบวกเจ็ดเป็นหกหนึ่ง จับคู่สองตัว ห้าหก ห้าหนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์หนึ่ง สามตัวคือเจ็ดห้าหก เจ็ด ศูนย์หก เจ็ดศูนย์หก เจ็ดห้าหก เจ็ดศูนย์หก เจ็ด เจ็ดศูนย์หนึ่ง แปดห้าหก แปดห้าหนึ่ง แปดศูนย์หก แปดศูนย์หนึ่ง จบ เรียกไปที่ศูนย์หก ต่อมาเลขที่ออก แปดสามเจ็ดเจ็ดศูนย์หกหนึ่งหกล่าง สามหกเก้า แปดหกสาม สามหกเก้า แปดหกสาม ศูนย์สามสี่ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดเก้า หก แปดเก้าสิบสิบเอ็ด เป็นเจ็ด สอง อันนี้ก็เป็นเจ็ดสองอีก สี่สามเป็นเจ็ด จับคู่กันก็คือเจ็ดเจ็ด เจ็ดสอง สองเจ็ด สองสอง แปดเจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดสอง เก้าเจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ดสอง แปดสองเจ็ด แปดสองสอง เก้าสองเจ็ด เก้าสองสอง แปดหาง แปดหาง มีสิทธิ์ไหม มีสิทธิ์ลุ้นไหม เจ็ดสอง สองเจ็ด ตัวกลับเลย ให้เรียบร้อย สุดท้ายท้ายสุด แปดเจ็ด แปดเก้า เจ็ดสอง ศูนย์สอง เจ็ด สองเก้า แปดสองบวกสาม สิบสามครั้ง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนี่นะคะ แปด เจ็ดบวกสองบวกเก้า แปดบวกสองบวกสาม สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด บวกศูนย์บวกสี่คงที่ บวกสี่คงที่ตัวนี้ ก็คือเก้า บวกเก้าเป็นแปดเก้า แปดได้สาม แปด สี่ห้าได้ห้าศูนย์ ทำไมไม่เหมือนกัน <laughs> จับคู่กันก็คือแปด สามห้า แปด สาม ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ แปด แปดห้า เก้าสามห้า เก้าสามศูนย์ เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดห้า สองตัวคือสามห้า สามศูนย์ แปดห้า แปดศูนย์ ห้าหกเจ็ด ตัวนี้นะคะ เอฟ ซี ชอบก็จัดไป ไม่ชอบก็เอาตัวที่ชอบ สองหาง แปดห้า แปดศูนย์กันไว้ อันนี้ก็กันไว้แต่เขาว่าสามดับดิ ว่าสามดับ อ๋อซื้อเตรียมไว้ใส่บ่ เลขแต้มเลขแต้ม เต็มสองตัว สี่ศูนย์ที่สี่ กับเก้า เต็มสองตัวนะ สี่กับเก้า ห้าหกเจ็ดแปด แปด เต็มสาม ก็ได้เต็มสามอยู่ เต็มสามก็อันนี้ก็ได้เต็มสามนี่ก็เต็มสามเต็มแปดเต็มแปดไม่มี ห้าหกเจ็ดแปดเต็มแปดไม่มี นี่เขาเต็มสองอันนี้ที่เขาเต็ม เออยังไม่ได้บวกเต็มเลยเลย ทำแต่เต็มล่างเต็มบนยังไม่ได้ทำเลย เต็มสามตัว หมื่นเนาะ หมื่นบวกหน่วย เจ็ด บวกสอง เจ็ด บวกสอง บวกสอง เจ็ดและแปดเก้าสิบสิบเอ็ด หนึ่งสองสามสี่ เต็มสอง เก้าบวกแปดเป็นเจ็ดเจ็ดบวกห้าได้สองเขาเต็มอยู่ เก้าแปดสองเขาแต้มสองนะคะ แต้มสอง นี่แหละอันนี้แต้มสามแต้มสอง ได้เลย แต้มสองนี่แหละ แต้มสามตัวนะคะ หนึ่งสองสามสี่ มันมาแต้มสอง แปดสิบ เอาเต็มเก่าเต็มสอง ห้าจ้ะ โอ้เอาสีแดงเขียนเลย เก้าแปดห้า แปดห้า สองหาง เขาเต็มเต็มสอง ห้าหกเจ็ดแปดเต็มแปด ห้าแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม เต็มสามเลยจ้ะ <laughs> เต็มแปด เต็มสามเต็มเต็มสองตัวนี้เราใช้ เจ็ด ใช้สองบวก เจ็ดบวกศูนย์เจ็ดบวกศูนย์ เจ็ดแปดเก้าสิบ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะแค่ไม่ลุ้น ดูคำเตือนโอ้ยหาเต็มยังไม่ได้บวกเต็มเลย แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า